ครับ สวัสดีครับ ป๋าจุ่ยฮักนะ มาวันนี้ ป๋าจุ่ยก็มากับ เรื่องบ่อน้ำบาดาลนะครับ หรือว่า ขุดบ่อแล้วก็ติดปั๊ม นะครับ ปั๊มนี้เป็นปั๊มออโต้นะครับ เป็นปั๊ม automatic คือถ้าเปิดวาล์ว ปั๊มก็ทำงานนะครับ ถ้าปิดวาล์ว ปิดวาล์วน้ำออกเนี่ยปั๊มก็หยุดทำงาน ทีนี้ ป๋าจุ่ยฮักนะ ก็จะมาอัปเกรดหรือว่าปรับปรุง ให้ปั๊มตัวนี้นี่ ทำงานได้ ส่งน้ำได้แรงขึ้น ส่งน้ำได้ไปไกลขึ้นนะครับ และก็สำหรับสวนไหนที่จะใช้ สปริงเกอร์สำหรับรดน้ำ ต้นไม้รดน้ำอะไรอย่างนี้นะครับ สุดยอดนะครับ อืมเดี๋ยวป๋าจุ่ยมี การต่อการใช้งานซึ่งซึ่งป๋าจุ่ยฮักนะก็เคยใช้งานมาแล้วได้ผลสุดยอดครับ อ่า นี่ครับ <laughs> นี่ เป็นรูปแบบของการทำงานของ ที่เราจะต่อใช้งาน ซึ่งก็ได้ผลจริงนะครับ น้ำนี่แรงมากๆนะครับ อืม ถ้า สปริงเกอร์สิบตัวนี่สบายๆนะครับ เผลอๆสปริงเกอร์หลุดก็มีเพราะน้ำมันแรงมากนะครับ อ่าเดี๋ยวป๋าจุ่ยก็ จะอธิบาย การทำงานแต่ละขั้นตอน หรือว่าการปรับปรุงปั๊ม ปั๊มเก่าที่ไม่ใช่ระบบออโต้นะครับ ให้ทำงานเป็นแบบออโต้ เออ แบบ automatic ได้นะครับ สุดยอด <laughs> เดี๋ยวป๋าจุ่ยก็จะอธิบายให้ละเอียดให้ฟังดูนะครับว่าการทำงานของ ปั๊ม และก็การต่อระบบ ให้น้ำแรงขึ้น ใช้ยังไงทำยังไงโดยที่ว่าใช้ปั๊มตัวเดิมของเขานี่แหละครับ แต่เราก็ทำระบบระบบเสริมเข้ามา มีอุปกรณ์เสริม เออ แบบโบราณก็เขาก็ใช้กันมานะครับ สุดยอดครับตัวนี้เราไปดูรายละเอียดเลยครับว่า จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวป๋าจุ่ยอธิบายให้ฟังโอเคเราไปกันเลยครับ อืมสวัสดีครับ ป๋าจุ่ยฮักนะก็ อย่างที่ป๋าจุ่ยฮักนะเมื่อกี้ที่ที่ต้นคลิป ก็ไปนั่งให้ดูกับปั๊มน้ำนะครับ ซึ่งก็เป็นบ่อน้ำบาดาล เออ ไอตัวที่ป๋าจุ๋ยนั่งอยู่เมื่อกี้นี่ นั่นคือคือปั๊มระบบออโต้นะครับ ซึ่งเป็นปั๊มออโต้ที่ ทันทีที่เราเปิดวาล์วน้ำ ทางน้ำออกนะครับ ปั๊มน้ำก็จะทำงานเลย แต่ทันทีที่เราปิดวาล์วน้ำออกเนี่ย ปั๊มน้ำก็จะหยุดทำงานนะครับ อืม ทีนี้ ป๋าจุ๋ยก็จะมาพูดกันว่า ปั๊มน้ำที่เป็นออโต้ นะเราจะทำยังไงที่ให้ราคาถูกลงนะครับ เช่นว่าปั๊มน้ำธรรมดา ที่เรามีอยู่หรือปั๊มชักอย่างนี้นะครับ อืมเราก็ทำได้นะครับ <laughs> เออ อ่าเรามาดูกันครับวิธีการเป็นไง แล้วก็ป๋าจุ๋ยอย่างวงจรนี้ อย่างตัวที่ป๋าจุ๋ยโชว์ให้ดูอยู่ในหน้ากล้องนี่ครับ ก็เป็นปั๊มน้ำ ซึ่งก็เป็นระบบออโต้ได้เหมือนกัน อ่าแล้วก็ เป็นการต่อใช้งานปั๊มให้มีแรงดันน้ำในสูง ส่งไปได้ไกลนะครับอ่านี่ครับ <laughs> เรามาดูการทำงานแต่ละตัวนะครับ ถ้าเพื่อนๆหรือ เกษตรกรในต่อแบบนี้นะครับ ปั๊มในแรงนะครับ แรงมากๆด้วย น้ำแรงมาก เราสามารถที่ติดสปริงเกอร์ได้ หรือปั๊มไปได้ไกลนะครับน้ำส่งได้ไกลส่งได้ขึ้นที่สูงได้สบายๆนะครับ อืม เรามาดูการทำงานกันครับ <laughs> นี่ก็ เป็นปั๊มน้ำทั่วไป ธรรมดาทั่วไปนะครับจะเป็นปั๊มชักหรือปั๊มหอยโข่งอะไรก็ได้ ส่วนบ่อนี้ก็เป็นบ่อน้ำบาดาล จะลึกกี่เมตรก็แล้วแต่นะครับหรือจะเป็น หนอง เป็นเขื่อนเป็นฝายอะไรก็ได้นะครับปั๊มน้ำตัวนี้ เป็นปั๊มธรรมดาเออนี่ครับปั๊มธรรมดา ส่วนตัวนี้คือเช็ควาล์ว ตัวเช็ควาล์วนี่การทำงานของเขาก็ ง่ายๆนะครับ คือ เป็นลักษณะ น้ำไหลทางเดียวนะครับนี่น้ำไหลทางเดียว จะไปทางเดียวอย่างนี้เลย คือ น้ำจะไหลไหลย้อนกลับไม่ได้อืม น้ำจะมาทางนี้ไม่ได้นะครับ อืมเช็ควาล์วตัวนี้จะเป็น เอ่อสวิตช์แรงแรงดันไปในตัวเออนี่ครับ อืม การต่อใช้งานกับไฟฟ้าก็ นี่ครับ สองร้อยยี่สิบโวลต์นี่ครับ นี่ นิวตันแล้วก็วิ่งเข้ามาก่อนที่ปั๊มน้ำเลยเออ ส่วนลายนี่ก็วิ่งมานี่ อืม ลายวิ่งเข้ามานี่ นะครับ ออกจาก เช็ควาล์วตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์แรงดันไปด้วย อ่าถึงมาเข้าตรงจุดนี้นะครับนี่ สุดยอดการทำงานก็แค่นี้เลยครับนี่ นิวตันโอ้ยโทษทีครับ อ่านี่นิวตัน นี่ลายนะครับ ก็ การทำงานก็ง่ายๆ คือตัวนี้ ตัวนี้เขาเป็นสวิตช์แรงดันด้วยนะครับเป็นสวิตช์ในตัว ทันทีที่เราเปิดวาล์วน้ำตรงนี้นะครับ เปิดวาล์วน้ำตัวนี้ แรงดันตัวนี้ต่ำลง ปั๊มก็ทำงานแล้วครับ <laughs> ปั๊มทำงานนะครับ ทำงานโปไปปั๊มมาไปเรื่อย พอเราปิดวาล์วน้ำตัวนี้ ปั๊มตัวนี้ก็จะหยุดนะครับเพราะแรงดันน้ำก็จะสูงขึ้น น้ำวิ่งไปไม่ได้ อืม นี่การทำงานระบบออโต้ของปั๊มน้ำตัวนี้นะครับชุดนี้อืม ชุดนี้ทำงานง่ายๆนะครับ มีขายใน Lazada ก็มีนะครับ สวิตช์แรงดันตัวนี้ หรือว่าในเว็บขายออนไลน์ทั่วไปก็มีนะครับ เรามาใช้ต่อร่วมกับ ปั๊มชักธรรมดา ก็ได้ ปั๊มหอยโข่งธรรมดาก็ได้ หรือปั๊มน้ำทั่วไปนะครับ ที่เป็นแบบธรรมดาเรามาทำเป็นลักษณะเป็นออโต้นะครับ คือเปิด ภาษาบ้านๆเปิดก๊อกน้ำน้ำไหล ปั๊มทำงาน ถ้าปิดก๊อกน้ำน้ำไม่ไหลปั๊มหยุดทำงานทันทีเป็นออโต้อย่างนี้นะครับ อืม แล้วทีนี้เรามาดู การทำงานของตัวนี้ครับ แอร์แวร์นะครับ แอร์แวร์ซึ่งเป็นศัพท์ชาวบ้านที่ ปราชญ์ ผู้รู้ทั่วๆไปเขาจะเรียกกันแอร์แวร์ แอร์แวร์ แต่ถ้านั่นก็แอร์แวะอะไรอย่างนี้นะครับ การทำงานของแอร์แวร์ตัวนี้ก็ ไม่ ไม่ยุ่งยากไม่วุ่นวายนะครับตัวนี้ง่ายๆเลย เรารู้แค่ว่า น้ำที่ขึ้นมาเนี่ย ที่ไหลผ่านมาเนี่ย ส่วนมากน้ำนี่ก็จะ อากาศก็จะมาผสมกับน้ำมานะครับ ผสมกับน้ำมา น้ำก็ไหลผ่านไปอากาศก็แวะขึ้นไปในถังนี้ อืม ขึ้นไปในถังนี้ทั้งสองตัวนี้ครับ พออากาศเต็มทั้งสองถังนี้สองท่อนี้ ก็จะดันลงมาช่วยดันน้ำให้แรงขึ้นอีกทีหนึ่ง อืม ซึ่งตัวนี้ก็ใช้ได้ผลก็ป๋าจุ๋ยฮักนะก็ใช้มา บ่อยแล้วครับ อืม <laughs> ตัวแอร์แวร์ตัวนี้ การทาการใช้ก็สมมติว่าเราใช้ท่อหนึ่งนิ้ว ท่อแอร์แวร์ตัวนี้ก็ใช้ประมาณ สามนิ้วหรือสี่นิ้วก็ได้ความยาวก็ประมาณร้อย หกสิบหรือถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะครับ อืมสองสองคันนี้ ใส่ข้อลดลงมาให้เท่ากับท่อน้ำที่เดินผ่านนะครับ อืมให้ต่อเข้ากับเดินผ่านมาได้ ตรงนี้ก็ใส่ข้อลดลงมาจาก สองนิ้วลงมาเหลือหนึ่งนิ้วอย่างเงี้ยสองนิ้วให้ลงมาเหลือหนึ่งนิ้ว ติดระยะห่างกันนี่ ออกจากปั๊มมาก็ประมาณจากห้าสิบเซน อืม เมตรหนึ่งก็ได้ ส่วนแอร์แวร์นี่ก็ประมาณห้าสิบเซนก็พอนะครับ อืมพอเปิดพอพอเราเปิดวาล์วตัวนี้นี่ ปั๊มทำงานปุ๊บ น้ำไหลมาเรื่อยรอสักพักแล้วก็น้ำจะแรงขึ้นแรงมากๆเลยครับ สปริงเกอร์สิบตัวนี่ สบายสบายเผลอๆสปริงเกอร์หัวหลุดก็มีนะครับ <laughs> เออเพราะน้ำมันแรงสุดๆเลย แล้วไปได้ไกลด้วยครับ สำหรับแอร์แวร์หรือแอร์แวะตัวนี้นะครับผม การันตีเลยครับว่าใครจะส่งน้ำขึ้นที่สูง หรือใครทำถังสูงขึ้นมาเนี่ย ระบบตัวนี้นี่สุดยอดครับใช้ได้แจ่มๆเลยราคาไม่แพงด้วยครับ เราไม่ต้องไปใช้ ปั๊มเพิ่มอีกอะไรอีก สมมติว่าระยะ ร้อยเมตรหรือสองร้อยเมตรอย่างเงี้ยเราแอร์แวร์ไปติดเป็นช่วงครับ เราใช้เป็นช่วงนี่ก็สบาย คือ ราคาถูกด้วยแรงด้วยครับผมอืมดัดแปลงไปอย่างอื่นก็ได้ <laughs> ตัวนี้ หรือเราจะใช้ท่อขนาดใหญ่ขึ้นก็ได้นะครับ ไม่ผิดกติกา <laughs> แล้วแต่ต้นทุนใครจะเพิ่มเนี่ยโอ้โห อ่า ก็อย่างที่ป๋าจุ๋ยฮักนะเคยใช้นี่ สปริงเกอร์ รู้สึกว่าสิบห้าตัวนะครับถ้าถ้าช่วงที่ป๋าจุ๋ยใช้นี่ก็ใช้แบบนี้แหละครับ แอร์แวร์สองตัวแค่นี้แหละครับ แล้วก็ปั๊มน้ำโธ่แรงสุดๆครับ สบายๆไม่ต้องเหนื่อยรดน้ำละครับผม นี่ครับมาพูดในการฟังนะครับเกี่ยวกับ ระบบน้ำทำยังไง ให้ ปั๊มน้ำในเรานี่ ปั๊มน้ำได้แรงขึ้นปั๊มไปได้ไกล นะครับ ปั๊มขึ้นถังสูงสบายๆเลยโดยที่ว่า ปั๊มน้ำเราเนี่ยทำงานได้เบาลงนะครับไม่หนักทำงานไม่หนักนะครับ <laughs> เคล็ดลับดีๆครับจากป๋าจุ๋ยฮักนะ อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจกันครับผม จะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้รู้กันดีครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับนี่ เช็ควาล์วตัวนี้นี่ ไปใส่ปั๊มธรรมดาเป็นปั๊มออโต้ได้สบายๆนะครับ เปิดก๊อกน้ำไหล ปั๊มทำงาน ปิดก๊อก ปั๊มหยุดทำงาน ที่ใช้ในบ้านเราสบายๆครับ ทุกก๊อกทุกตัว <laughs> โอเคครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ จากป๋าจุ๋ยฮักนะ กับสิ่งดีๆ สาระดีๆนะครับผมจะมาเล่าสู่กันฟังอีกครับ สวัสดีครับ